สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ รุ่นยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ พี ค่ะ คันนี้นะคะ ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เป็นเครื่อง สี่สูบค่ะ เดินหน้าเก้าเกียร์นะคะ ถอยหลังเก้าเกียร์ค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วย ใครที่กดติดตามป๊อปปี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะในการทำคลิปต่อๆไป ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ คันนี้นะคะจัดส่งฟรีนะคะ หนึ่งพัน กิโลเมตร คันนี้เป็นสีสันเดิมๆนะคะ สภาพพร้อมลุยเลยค่ะ ยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที คันนี้นะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเดี๋ยวไล่เก็บให้ใหม่ ยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ยางหน้าก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ส่วนของยางหลังก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมค่ะ ไม่มีขาด หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนะคะ ไม่มีแตกไม่มีรั่ว ชั่วโมงการใช้งานนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง ไม่เดิมแท้นะคะ สีสันเดิมๆ เครื่องเดิม อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นด้านหน้าผ่านหลัง ในส่วนของตัวผานนะคะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผาน ซี เอ็ม ที ค่ะ ผานหกใบยี่สิบสี่นะคะ ผานหกใบยี่สิบสี่ เป็นใบที่ติดมากับตัวรถ โครงผานก็ถือว่ายังสวยนะคะ ผาน ซี เอ็ม ที ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ แห้งๆ พี ที โอ นะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะคะ สีสันเดิมๆ จดทะเบียนนะคะ ปีหกสามค่ะ วันที่เจ็ดสิงหาคมปีหกสามนะคะ เล่มชุดโอนครบ ส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะ ราคาของคันนี้นะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สีสันเดิมๆ หากลูกค้านะคะที่กำลังมองหา ห้าสิบเอ็ด แรงนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ สีสันเดิมเครื่องเดิมเกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดันไม่มีไอ หากลูกค้านะคะสนใจอยากสอบถามนะคะ โทรติดต่อโทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ร้านเรานะคะ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หรือลูกค้านะคะที่กำลังมองหารุ่นอื่นนะคะ หรือว่าราคาอื่นนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ก็จะมีรุ่นยันมานะคะ อี เอฟ สามเก้าสาม ที ค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเดิมทำสีมาแล้วนะคะ อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นค่ะ มีด้านหน้าผานหลังค่ะ ในราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่นยันมานะคะ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ค่ะ คันนี้ ห้าสิบเอ็ด แรงนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกห้า ค่ะ อุปกรณ์ก็สองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็พานหลังค่ะ ในราคานะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สีสันเดิมยาง ยางก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะคะ ได้ด้านหน้าใหม่ผ่านหลังใหม่ค่ะ ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้ก็จดทะเบียนปี หกห้า ค่ะ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ คันนี้ ห้าสิบเจ็ด แรงนะคะ คันนี้ ห้าสิบเจ็ด แรงสีสันเดิมๆนะคะ อุปกรณ์ก็สองชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ในราคานะคะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท หากลูกค้าสนใจ ห้าสิบเจ็ด แรงนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ คันนี้ สี่สิบเจ็ด แรง จดทะเบียนปี ห้าหก นะคะ จดทะเบียนปี ห้าหก ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง คันนี้ก็พร้อมลุยเลยนะคะ สีสันเดิมๆ ค่ะมาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะคะ อันนี้ ห้าสิบเอ็ด แรง คันนี้ก็สีสันเดิมๆนะคะ เพิ่งเข้าใหม่ คันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ คันนี้รอเก็บงานนะคะ ราคาเดี๋ยวมาแจ้งให้อีกที อุปกรณ์ก็สองชิ้นด้านหน้าผานหลัง มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คูโบต้าค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้จดทะเบียนนะคะ ปี ห้าเก้า คันนี้สีสันเดิมๆเลยค่ะ คันนี้พร้อมลุยเลยนะคะ ห้าสิบ แรง อุปกรณ์สองชิ้น ด้านหน้าผานหลัง ผานหลังใหม่นะคะ คันนี้ ห้าสิบ แรง ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สีสันเดิมๆ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น แม็กซี่ ค่ะ คันนี้ขายตามสภาพนะคะ จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด ค่ะ ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าที่หาตามสภาพนะคะ ก็แนะนำเลย สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้ยันมาค่ะ อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที เจ็ดสิบสอง แรง คันนี้ปรับสภาพนะคะ เก็บสีเก็บสวย จดทะเบียนปี หกหนึ่ง ค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าผานหลัง ลูกค้าที่กำลังมองมองหาคันใหญ่ๆนะคะ หาคันใหญ่ๆก็แนะนำคันนี้เลย เจ็ดสิบสอง แรง ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้ปรับสภาพ ก็ร้านเรานะคะ มีรถไถหลากหลายรายการค่ะ มียันมาคูโบต้า อิสกิ หรือว่าแม็กซี่ค่ะ มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ ก็ร้านเราค่ะ มีสองฝั่งนะคะ ก็ฝั่งนู้นค่ะ ที่เป็นร้านเดิมนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีคูโบต้าค่ะ อิสกิ หรือว่ายันมานะคะ มีสี่สิบแรงค่ะ มีห้าสิบแรง หารุ่นไหนนะคะ ก็สอบถามได้นะคะ ก็มีอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าค่ะ ผานพรวนโรตารี่นะคะ ผานบุกเบิก หรือผานขุดมัน ผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการค่ะ ค่ะ ถ้าชอบรุ่นไหนนะคะ ก็เข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็สอบถาม ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ